อ่าก็ นัดเพื่อนๆนะครับมาเปิดห้องวิจัยกัน นะฮะ ที่ได้ยินแล้วนะครับก็คือ อันเนี้ยเราจะมาหา คำตอบนะครับว่าไอ้การโคลนนิ่งเนี่ยมันมีจริงๆหรือเปล่านะครับหรือว่ามันเป็น วิทยาศาสตร์แบบว่า ยังไงอะชวนเชื่อนะฮะ อาจจะเพราะต้องการชื่อเสียงเงินทองเงินทุนวิจัยนะฮะ ซึ่งผมก็ สัมผัสมานะครับ เขาอาจจะ เห็นเห็นว่าการ ที่อเมริกาครับขึ้นไปบนดวงจันทร์ดวงจันทร์ได้นะครับ เป็นเรื่องแต่งขึ้นนะครับ มีอเมริกาแบบนั้นเป็นไอดอลครับแต่จริงๆแล้ว เราก็ได้ทำการวิจัยกันมาแล้วนะครับว่าอเมริกาได้ขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์จริงๆนะครับ จากเรื่องของดาวเทียมนะครับที่เขาได้ส่งไปมันมีดาวเทียมขึ้นขึ้นจริงๆนะครับ อ่ะ อ่ะมาดูนะครับ ก็คือการโคลนนิ่งเนี่ย อ่ะ เรามาเริ่มจากการปฏิสนธินะครับก็คือ เราก็รู้นะครับว่าเนี่ยน้ำเชื้อสเปิร์มนะครับของเพศชายเพศผู้เนี่ย อ่ะมันเข้าไปฟักอยู่ในไข่ นะครับของเพศหญิงนะครับอันนี้คือการปฏิสนธิ การผสมพันธุ์ธรรมดานะครับมันก็เกิดลูกตัวอ่อนขึ้นมาในไข่นะครับ แต่การโคลนนิ่งนะครับ มันอาจจะไม่ต้องใช้สเปิร์มนะครับ สำหรับใครที่ ไม่มีสเปิร์มนะครับหรือสเปิร์มมีปัญหาเราใช้วิธีโคลนนิ่ง ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าการโคลนนิ่ง มันถูกต้องนะฮะมันมันใช้ได้จริงนะฮะ ซึ่งหลักการโคลนนิ่งเนี่ยนะครับ มันก็คือการ เอา นิวเคลียสเนี่ยนะครับ ของเพศผู้นะฮะ เอาไป ถ่ายโอน ในนิวเคลียสจากเซลล์ร่างกาย อ่าเนี่ยนะครับไปยัง ไอ โอ ไซต์ ที่ถูกลอกเปลือกมันก็คือเซลล์ไข่นะครับ เนี่ยนะครับมันก็คือเซลล์ไข่ ของผู้หญิงที่ถูกปอกเปลือกแล้วก็คือมัน อ่ะ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือเซลล์ไข่ที่ยังไม่เจริญเต็มที่นะฮะเอาไปอยู่ในนั้นนะครับ มันก็ อ่ะ มันมันมันก็เกิดการโคลนนิ่งขึ้นมาครับในหลอดทดลองนะครับมันก็เกิด ก็บอกแค่นี้มันก็พอนะครับ อ่ะ ถ้าเกิดวิธีนี้มันใช้ได้จริงนะครับ หลักการโคลนนิ่งนะครับ ก็คือเอาไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะฮะ ก็คือภายในนิวเคลียสของเซลล์นะครับ เซลล์ระดับนิวเคลียสเนี่ยนะครับมันจะมี สารพันธุกรรมอยู่นะครับเราเอารหัส ดี เอ็น เอ โครโมโซมเนี่ยนะครับ ไปใส่ไว้ใน เนี่ยนะครับ เซลล์ไข่ ที่ยังไม่เจริญ พอใส่ไปปุ๊บ แล้วมันก็จะเกิดออกมาเป็นไอ้พวกเนี้ยนะฮะ เนี่ย แต่ว่าอันเนี้ย ของเขาเนี่ยนะครับมีการเทคโนโลยีตัดต่อ พันธุกรรมเนี่ยนะครับแล้วก็การโคลนนิ่ง ก็คือ เขาอาจจะมี ไอ้ซากต้นแบบเนี่ยนะครับแต่เขาไม่มีไอ้ไข่แน่นะฮะนึกออกไหม จะเอาเซลล์ไข่อย่างไหนจะไปเอาตัวเมียของไอ้ตัวนี้มาจากไหนนะครับเขาอาจจะ ไปเอามาจาก หมาป่านะครับที่มันมีลักษณะคล้ายคลึงกันมากที่สุดเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเขาปานีตนะ เขาจะไปเอาหมาป่าที่คล้ายคลึงกันมากที่สุดเนี่ยนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้เห็นไม่มีไอ้ไอ้ หมาป่าจริงๆนะครับ อาจจะเหลือแต่โครงกระดูกหรืออะไร หรือภาพวาดนะครับถ้ามันมี มันจะได้ออกมายืนยันว่ามันเหมือนแค่ไหนแต่ผมดูแล้วมันเหมือนหมาป่านะครับ เขาก็ต้องมีไข่นะครับไอ้ไข่ตัวเนี้ยนะฮะหรือจะเอาไข่ตัวไหนก็ได้อย่างนี้หรือเปล่ามันก็ไม่น่าจะใช่นะฮะหรือว่ามันได้นะฮะ เขาน่าจะเอาไปเอาหมาป่านะครับจากหมาป่า มานะครับ คล้ายๆกัน เราก็ไปเอา ดี เอ็น เอ นะฮะจากพวก ฟอสซิลกระดูกหรืออะไรนะครับนิวเคลียสนะฮะใส่เข้าไป อยู่ในหลอดทดลองเดี๋ยวมันก็เกิดไอตัวนี้ขึ้นมาเลยล่ะนะฮะ ถ้าใช้หลักการนี้ได้ถ้ามันได้นะครับ ก็คืออันนี้เรายังไม่รู้เราต้องทดลองนะครับที่ประเทศไทย นะฮะ ก็คืออย่างเรื่องไปเหยียบดวงจันทร์เนี่ยนะครับ พออินเดียสร้าง จรวดได้เขาขึ้นไปนะครับก็ไปเจอไอ้ ที่นาซาเคยลงเรือเอาไว้ฐานเถินอะไรเนี่ยนะครับ ตามอย่างในคลิปเลยแต่ว่าเราก็มองอีกมุมนึงได้ที่นาซาอาจจะเพิ่งขึ้นไปได้นะครับแล้วเขาไปวางแต่ที่เราวิจัยนะครับพอเขาขึ้นไปได้นานแล้วนะครับจานดาวเทียมเนี่ยมันส่งไปนานแล้วเรามีการแพร่ภาพถ่ายทอดสดเนี่ยมานานแล้วนะครับหรือการเนี่ย ยิงสัญญาณดาวเทียมมือถืออะไรเนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะก็ อเมริกาให้เขารู้ว่าคุมดาวจานดาวเทียมอยู่นะครับช่วงนี้ คุมเทคโนโลยีอยู่นะครับ คุมการสื่อสารอยู่ อาจจะเป็นมาเป็นหมาป่าแบบในในเรื่องนี้นะฮะ อาจจะตัวใหญ่กว่านี้หรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่ามันก็ประมาณนี้นะฮะ เขาบอกว่ามันใช่นะฮะแต่ไอตัวเนี้ยนะฮะไอตัวเนี้ย เนี่ยนะครับ บูคาโดเนี่ยนะฮะ ที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็น ตัวเนี้ย ก็ ก็เกือบคล้ายนะฮะเกือบเหมือนนะฮะอืมเกือบเหมือนอยู่ แต่มันก็มีคล้ายๆนะครับส่วนคล้าย ตรงนี้อาจจะเป็นที่ไข่นะฮะที่เขาไปเอาไข่ของไอ้พวก ตัวอะไรคล้ายๆกันมานะฮะ เจ้าปานี่นะนะ เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้พระเจ้าก็ให้เป็นยุคสุดท้ายแล้วนะครับคงจะไม่มีมนุษย์ เพิ่มแล้วนะคิดว่านะ แล้วการจำกัดประชากรก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะทวีคูณนะครับจาก ที่เป็นอยู่ สมมุติว่าหนึ่งครอบครัวนะครับ มี บุตรหนึ่งคนนะครับ ก็เท่ากับว่าประเทศไทยนะครับ อ่ะก็สมมติหกสิบล้านนะหารสองก็ อ่า สาม สามสิบล้านนะครับ มันก็จะมีลูกเพิ่มขึ้นอีกสามสิบล้านคนนะครับเท่ากับว่าจากหกสิบล้านเนี่ย เราก็จะมีประชากรเพิ่มขึ้นเป็นเก้าสิบล้านนะครับ อ่ะนะฮะอืม แล้วเมื่อเก้าสิบล้านเนี่ยหารสองอีกที มันมันมันประมาณ มันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับก็คือมันต้องจำกัดประชากรนะครับแล้ว จาก ตารางกราฟเนี่ยครับมนุษย์ก็จะ สติปัญญาน้อยลงนะครับร่างกาย อ่อนแอลงด้วยนะครับถดถอยลงกว่าคน สมัยก่อนที่เขาแข็งแรงนะครับ มากกว่า อันนี้ถ้ามันทำได้จริงนะครับเราไปเอา ซาก ไดโนเสาร์เนี่ยครับมานะครับกับไอไอตัวที่ ไข่ที่เราคิดว่ามันได้นะครับ ลองมาแต่ว่ามันอาจจะขนาดมันก็อาจจะ คล้ายๆนะฮะแต่ไม่เหมือนมากผมคิดว่านะครับแล้วเอาให้มันไปอยู่ในเกาะเกาะหนึ่งเกาะ Jurassic World นะครับเอาไว้ศึกษานะครับ เผื่อมันจะพัฒนาได้นะครับ ไอตัวไอตัวไอตัวไข่เนี่ยเราก็ต้อง มาตัดแต่งพันธุกรรมก่อนนะครับแบบไอหมาป่าเนี่ย ตัดแต่งไอตัวเมียก่อนนะครับ ก็คือเราก็คอยคอยตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับว่ามันกลายพันธุ์ เหมือนมากเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็ค่อยเอามาผสมนะครับให้มันเป็นไข่ของ ไอตัวเนี้ยนะฮะ มากที่สุด อาจจะไปอีกรุ่นหนึ่ง หลายรุ่นเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้นะครับ ในอายุขัยของมันเนี่ยจริงไหม หรือ เอ่อ เราจะไป เอ่อ คือผมก็คิดวิธีโคลนนิ่งนะที่มัน มันน่าจะเป็นนะครับคือ เอาน้ำเชื้อเนี่ยนะครับ ของ สิ่งที่เราจะโคลนเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันมันคงไม่ใช่สัตว์สูญพันธุ์นะนะ อืม แล้วก็ทำให้มันกลายพันธุ์นะครับตามที่เราต้องการนะฮะ ด้วยการตัดแต่งด้วยการกินหรือการฉีดการอะไรนะครับ สภาวะความเป็นอยู่หรืออะไรการตัดแต่งพันธุกรรมนะครับ คงไม่เหมือนแบบตัดผมมาต่อผมหรอกนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยประเทศไทยก็ต้องลองโคลนนิ่ง บางอย่างขึ้นมาดูนะครับ อะไรที่มันสูญพันธุ์ไปนะฮะ หรือ นะครับมันมันมันก็ดีนะครับ ถ้ามันได้มันก็ได้นะครับจริงไหม สัตว์ที่สูญพันธุ์ไปในประเทศไทย รายชื่อสัตว์สูญพันธุ์ หมีถ้ำยุโรป
ต่อไปนี้คือข้อมูลจากวิกิพีเดีย
ไดโนเสาร์มันอาจจะมันอาจจะหาไข่ยากหน่อยนะฮะ แต่ว่ามันอาจจะมีชนิดนั้นๆนะฮะใกล้ๆเคียงอยู่นะ อย่างไดโนเสาร์อะไรเงี้ยไอ้อย่างจระเข้อย่างเงี้ยมีไหมนะฮะ เออ มันอาจจะหาง่ายหน่อย ปลาหมึก วัวทะเล มีวัวทะเลด้วยนะ อ๋อนี่นะครับ มนุษย์วานร อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นที่เขาแต่งมาหรือเปล่ามันไปหลอกขายนะพิพิธภัณฑ์หรือรักสะสมนะครับ เหี้ยโอ้โหตกใจลายมันน่ากลัวมากเลยนะ เสือเขี้ยวดาบเหรอ เสือเขี้ยวดาบน่าน่าสนใจนะฮะ เนี่ยนะฮะ เสือเขี้ยวดาบเนี่ยนะครับ ลองดูไหม เท่ดีนะฮะ ไปเอา นิวเคลียสนะครับของเซลล์เนี่ยนะครับ เอาเนี่ยมานะครับ เอาไปใส่ใน ไข่ของ เสือ ที่มีลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยนะครับ ที่ถูก ตัดแต่งพันธุกรรมก่อนนะครับตัดแต่งพันธุกรรมก่อน เอาให้มันกลายพันธุ์จากการกินฉีด หรืออะไรนะครับให้มันสภาวะแวดล้อมเนี่ยให้มัน คอยตรวจเลือดตรวจอะไร ดี เอ็น เอ โครโมโซมเขาเนี่ยว่ามันเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าใกล้เคียง ให้มากที่สุดเลยนะครับ เราค่อยเอาไข่ เซลล์ไข่ของเขาออกมานะครับออกมาทำโคลนนิ่งข้างนอกนะครับ ลองดูนะครับ แล้วถ้าเกิดมันทำได้แล้วเนี่ยอาจจะทำหลายๆอย่างดูก็ได้นะครับปฏิกิริยาเปลี่ยนแปลงแล้วก็ เอาง่ายๆบ้างนะครับอย่างไอ้เสือเขี้ยวดาบที่ผมว่ามัน soft สุดแล้วนะน่าจะได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็บ๊ายบายครับ